เปิด 6 ข้อห้ามทางค่าย YG ที่ 4 สาว Blackpink ต้องยอมทำตาม ยังเป็นประเด็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นการต่อสัญญาของ 4 สาววง Blackpink อย่างสาวเจนนี่ สาวจีซู สาวลิซ่า และสาวโรเซ่นั่นเอง ด้วยความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เรื่องการต่อสัญญาของสาวๆ จึงทำให้หุ้นของ YG Entertainment ค่ายต้นสังกัดร่วงต่อเนื่องจนน่าใจหาย นอกจากนี้ในโลกโซเชียลยังได้มีการพูดถึงกฎเหล็กของทาง YG Entertainment 6 ข้อ ที่ห้ามทำเมื่อเป็นเด็กฝึกด้วย เช่น 1. ห้ามแอลกอฮอล์ 2. ห้ามไปเที่ยวคลับ 3. ห้ามสูบบุหรี่ 4. ห้ามขับรถ 5. ห้ามทำศัลยกรรม 6. ห้ามเดท สำหรับประเด็นการออกเดทก็ถูกจับตาไม่น้อย เพราะก่อนหน้านี้ จีซู เจนนี่ และลิซ่า ก็เคยมีข่าวเดททำให้หลายคนจับตาว่า หรือพวกเธอจะไม่ต่อสัญญานั่นเอง เพราะต้องยอมรับจริงๆว่า แต่ละคนชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ส่วนเรื่องความรักก็ไม่แพ้กัน นำมาโดยสาวเจนนี่ที่ต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้หัวใจไม่เคยว่างตั้งแต่หนุ่มจีดากอนวงบิ๊กแบงและหนุ่มวีวง BTS ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละคนก็มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้น ส่วนสาวจีซูเองก็เพิ่งเลิกรากับอดีตแฟนที่เพิ่งเปิดตัวได้แค่ 2 เดือนเท่านั้น ส่วนสาวลิซ่าก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์ว่าตอนนี้คบหาดูใจกับทายาทเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย เรียกได้ว่าแต่ละคนก็ต้องมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ถ้าห้ามกันขนาดนี้มั่นใจว่าสี่สาววง Blackpink ก็คงจะไม่ต่อสัญญาอย่างแน่ค่ะ ความรักเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สี่สาววง Blackpink หาข้อสรุปให้ดีที่สุดและออกมาบอกความชัดเจนทีค่ะ ต่อไม่ต่อยังไงคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า